สวัสดีครับผม มาแล้วมาแล้ว จะไปลอยกระทงได้หรือเปล่าครับผมฝนมาแล้วครับผม ฝนมาแล้วครับ จะไปลอยกระทงหลงทางได้หรือเปล่าครับผม ฝนมาแล้ว บรรยากาศนะครับ
မဟာကောမဟုတ်ပါပါဗျာ
บรรยากาศฝนมาแล้วครับผม ดอกอันนี้ก็เหลืองสวยครับข้างทางครับผม บรรยากาศครับผม บรรยากาศดอกเหลืองดีนะครับ จัดไปครับจัดไป อยุธยาฝนเริ่มจะตกแล้วครับผม เริ่มลงเม็ดโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะแล้วครับ ไปนะครับ ใครไปลอยกระทงที่ไหนกันบ้างครับวันนี้ครับผม มีใครไปลอยกระทงกันบ้างนะครับผมนี่นะครับผมชอบใจในดอกอันนี้ครับผม ดอกเหลืองนี่ครับ หน้าลอยกระทงก็ดอกอันนี้ครับ สงกรานต์ก็ดอกคูณแล้วครับผมเต็มสองฝากฝั่งแต่อันนี้ลอยกระทงก็ดอกอันนี้ออกเต็มนะครับสวยครับผม ตรงกับงานวัดนี้พอดีครับผม นี่นะครับบรรยากาศดอก เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้ครับผมจำไม่ได้ครับผม สวยครับผม อ้าวทำอะไรงี้เอ้ยห้ามแซงกันนะ บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศ ฝนก็จะตกแล้วครับ
โยงคณะครับผม
บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศเขาทำอะไรกันครับผมเขาทำอะไรกันอยู่ครับ ข่าวด่วนมาแล้วครับผมข่าวด่วนมาแล้ว รถไม่มีโล่งนะครับสงกรานต์ไม่มีใคร ลอยกระทงไม่มีใครกลับไปเที่ยวบ้านกันเลยครับผมตอนนี้รถโล่งนะครับเหยียบได้เป็นร้อยเลยครับผม มาแล้ว จัดไปครับจัดไป ลดลงลดลงลดลง ถนนเราไม่แทบจะไม่มีรถเลยรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับผม รถไม่ค่อยติดกันดูบรรยากาศดีกว่าครับดูบรรยากาศนี่นะครับ เส้นมิตรภาพเรานะครับ เส้นมิตรภาพเรานี่นะครับผมดูบรรยากาศนี่นะ บรรยากาศฝนจะมาแล้วครับฝนห่างหายไปนานแล้วฝนจะมาแล้ว ฝนจะมาแล้วครับ นี่นะครับผม ใครไปเที่ยวงานลอยกระทงที่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผม ฝนก็จะตก จะไปลอยกระทงกันได้หรือเปล่าครับ จะตกก็รีบตกเลยนะครับผม อย่าไปตกตอนเย็นนะครับเดี๋ยวมันจะจืด เดี๋ยวจะไปลอยกระทงกันไม่ได้นะครับผม ใครอยากกินสายไหมก็ มาซื้อกินกันเลยครับ มาแล้วครับผมมาแล้ว จัดไปวัยรุ่น เลน2เลน3ว่างไม่มีใครวิ่งเลยวัยรุ่น วิ่งได้นะเลน2เลน3เนี่ยวิ่งไปเลย เดี๋ยวก็มี500ตามตูดมานะครับ500 500 500มาแล้วนี่สายไหมร้านนี้มันหลบอยู่ในบ้านในดงนะครับผม ฝนก็จะตกแล้ว ฝนก็จะตกแล้วครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่อง YouTube นายอธิป ชินทะวันนะครับผมไม่มีอะไรคอนเทนต์ก็นี่แหละครับถ่ายบรรยากาศ ข้างทางฝนตกให้ดูนี่นะครับผม ช่วยเข้ามาดูคลิปดันคลิปให้ผมได้ 4,000 ชั่วโมงไวๆหน่อยครับผม คนติดตาม 1,000 ผมได้แล้วครับผมอยากได้ให้คนดู ครบ 4,000 ชั่วโมงครับผม คาถาอุ๋งอิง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  เป่ากระถาอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงท่องคาถาอุ๋งอิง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 เพรียง อุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิง อุ๋งอิงช่วยหน่อยอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพรียง อยากได้ 4,000 ชั่วโมงครับคันนี้ทำไมออกไม่เปิดไฟเลี้ยวครับผมจะรู้ไหมว่าออกไปไหนมาไหน ออกอย่างนี้ถ้ามีรถเสียข้างหน้าผมก็ตายเลยสิครับ มาแล้วเข้าเขตอำเภอคลองหลวงแล้วครับผม จัดไปวัยรุ่น ขึ้นขวาแล้วก็รีบลงไวๆหน่อยครับ เดี๋ยวมีคนวิ่งตามตูดนะครับผม ไป สวัสดีครับฝากไว้ด้วยนะครับช่อง YouTube นายอธิป ชินทะวันนะครับผมฝากไว้ด้วยครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ช่องยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับผมฝากไว้ด้วยครับ ใครเข้ามาดูคลิปผมก็ฝากดัน ให้ได้ 4,000 ชั่วโมงหน่อยครับผมฝาก YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ คอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรครับผมนี่นะครับขับรถมาเจอฝนตกน้ำท่วมแดดออกที่ไหนก็ถ่ายให้ดูครับผม ไม่มีอะไรมากมายครับไม่ได้ตัดต่ออะไรครับผมเอาเรียวๆไปเลยครับผม นี่บรรยากาศน้ำลงครับ แม่น้ำเจ้าพระยานี่น้ำลงแล้วครับผม แต่พูดถึงอยู่เนี่ยฝนตกไปแล้วฝนตกแล้วครับฝนตกแล้วครับผม จัดไปครับผมจัดไป จัดไปครับวัยรุ่นจัดไปครับวัยรุ่น มาแล้วครับมาแล้วอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงพเรียง 4,000 ชั่วโมงหน่อยอุ้งอิงอุ้งอิง อิงอุ๋งอิ๋งเพรียง คาถาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพรียง ไปแล้วครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ ฝนตก เริ่มตกแล้วครับผม ฝนเริ่มตกแล้วครับผม